สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์เช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาแบ่งปันให้สองรายการนะครับเพื่อนๆ เป็นรูปหล่อปั๊มรุ่นแรกนะครับ กับพระขุนแผนนะครับเพื่อนๆ เริ่มหายากแล้วครับเพื่อนๆ เพราะว่าวัตถุมงคลของท่านนี่มีความต้องการนะครับ ประชาชนมีความต้องการนะครับเพื่อนๆเริ่มหายากขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ราคาก็ขยับขึ้นทุกวันนะครับ เพราะว่ามีความต้องการนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็รุ่นหลักๆท่านก็ขึ้นหมดแล้วนะครับเพื่อนๆรูปหล่อขุดสระรุ่นแรกท่านก็เป็นแสนแล้วนะครับ ครับรูปหล่อรุ่นแรกขุดสระก็เป็นแสนนะครับ ก็อย่างเหรียญพรหมบุตรนี่หรือเหรียญนั่งรวยก็ขึ้นหลักหมื่นหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็จับต้องไม่ได้แล้วครับ รุ่นหลักๆก็ก็ลูกศิษย์บางท่านก็เลยหันมาเช่ารุ่นนี้แทนนะครับ เพราะทุนรุ่นนี้ยังไม่แพงแค่หลักพันต้นๆนะครับเพื่อนๆแค่หลักพันต้นๆเองนะครับ ยังไม่แพงครับ ยังจับต้องได้นะครับเพื่อนๆนะผมได้มาทั้งหมดสี่องค์นะเขาไปแบ่งสายตรงเข้ามานะครับ ก็ก็ขอแบ่งเข้ามานะผมก็โดนบวกมาอีกทีนะเพื่อนๆเข้าใจนะครับเอ่อรุ่นนี้ก็จะเป็นปั๊มนะเพื่อน เป็นปั๊มรุ่นแรกครับเพื่อนๆนี่ฮะกล่องเขาจะเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆเนี่ยกล่องหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะรุ่นบารมีเก้าสามมหาเศรษฐีนะครับรูปเนี่ยเขียนว่าเพื่อนดูนะครับ เขียนว่ารูปเหมือน รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะครับวัดเพชรบุรีนะจังหวัดสุรินทร์นะยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะแท้เดิมๆนะแท้เดิมจากวัดดูยังไงดูแบบนี้เลยแท้เดิมๆจากวัดนะครับเพื่อนๆดูกล่องฮะเนี่ยเนี่ยนี่จะเป็นรอยกาวเขาติดมาก็เทปนะฮะเนี่ยแท้เดิมจากวัดต้องเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยนี่ครับอันนี้จะเป็นคาถาหลวงปู่หงส์นะนี่แท้เดิมๆต้องเป็นแบบนี้เพื่อนๆแท้เดิมฮะอันนี้คือแท้ตั้งแต่กล่องเลยครับเพื่อนๆแท้ตั้งแต่กล่องแล้วครับตัวนี้มีการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมขึ้นใบรายการจัดสร้างให้ดูนะครับเพื่อนๆเล่นหาสบายใจได้ครับนะ นะฮะเส้นหาสบายใจได้ครับนะรุ่นนี้มีการจัดสร้างที่ชัดเจน นะไม่ต้องกลัวนะครับนะ ก็ตอนนี้ยังเก็บได้อยู่ครับราคายังไม่แรงนะครับไม่เหมือนรุ่นแรกครับไม่เหมือนหล่อรุ่นแรกคุดสะนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของปีห้าสามนะฮะเนี่ยรุ่นแรกปีห้าสามเป็นปั๊มเหมือนรุ่นแรกนะครับ เนี่ย ครับเพื่อนๆมาดูด้านในนะครับนะฮะ ตรงนี้เขาจะซีลมาจากวัดเลยครับเขากลัวอากาศเข้านะขออนุญาตไม่แกะนะครับเพราะว่า อยากให้ลูกค้าได้แบบนี้เดิมๆเลยครับขออนุญาตไม่แกะนะครับ ผมอยากให้ลูกค้าได้แบบแบบนี้เลยครับเนี่ยเดิมๆแบบนี้จากวัดเลยนะ ขออนุญาตไม่แกะนะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับราคายังไม่แรงนะครับเพื่อนๆที่ผมบอกไว้ฮะรุ่นแรกรุ่นหล่อรุ่นแรกขุดสระก็เป็นแสนแล้วนะครับ จับต้องไม่ได้แล้วฮะ เกินเอื้อมเลยครับเกินเอื้อมเลยนะครับขอบอกตรงๆเลยเกินเอื้อม ผมก็ยังไม่มีปัญญาเช่านะฮะ ต้องหันมาเก็บรุ่นแรกรุ่นนี้แทนนะฮะ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับเพื่อนๆรุ่นแรกปั๊มเหมือนรุ่นแรกปีห้าสาม ฮะ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นใบ ใบรายการจัดสร้างให้ดูนะครับ ชัดเจนมากเลย นะฮะ ครับเพื่อนๆนะฮะ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนพิมพ์หลวงปู่หงเต็มองค์ อ่าเป็นพิมพ์มารวิชัยนะครับเพื่อสะดุ้งกลับ บางท่านเรียกว่าสะดุ้งกลับนะฮะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับเพื่อนๆพิมพ์สะดุ้งกลับก็มีความหมายนะฮะ ครับปั๊มเหมือนรุ่นแรกสะดุ้งกลับนะ ครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อน ก็สร้างอยู่สองเนื้อนะเพื่อนตามรายการจัดสร้างก็มีสองเนื้อนะ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนกับเนื้อตะกั่วอวนนะครับเพื่อนๆอ่า จะสร้างอยู่แค่สองเนื้อเองนะครับเพื่อนๆเนี่ย ไม่มีเนื้อเงินไม่มีเนื้อ นวะไม่มีเนื้อทองไม่มีเนื้อไอ้ทองคำนะครับเพื่อนๆมีแค่เนื้อทองแดงเถื่อนกับเนื้อตะกั่วอวนนะครับฮะ แบบนี้เลยเนี่ย จะมีรอยปั๊มด้านข้างนะครับธรรมชาติ เนี่ยปั๊มด้านข้าง นะฮะ จะมีรอยปั๊มนะฮะเนี่ย มีรอยปั๊มธรรมชาติของปั๊มก็จะมีฟัน ร่องรอยฟันปั๊มนะเนี่ยธรรมชาติร่องรอย ร่องรอยการปั๊มนะจะมีเป็นฟันฟันฟันเฟืองนะเนี่ย เป็นเป็นร่องร่องเนี่ยเนี่ยเป็นร่องร่องลึกการปั๊มธรรมชาติ นะ ครับ อันนี้ก็จะมีต่อโคดนะเนี่ยต่อโคดนะคมๆชัดๆแบบนี้เลยโคดนะเนี่ย อ่านี่จะมีตอก number กันเกได้เลยครับเนี่ย หนึ่งหกแปดสามนะเลขมงคลนะครับนะหนึ่งหกแปดสาม หนึ่งกับหกหนึ่งเลขหนึ่งเลขหกเลขแปดนี่เป็นเลขมงคลนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นหนึ่งหกแปดนี่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพื่อนๆราคานี่ขยับนะฮะราคาขยับเลยนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งหกแปดนี่ราคาขยับเลยนะครับ องค์นี้เป็นหนึ่งหกแปดสามนะครับเพื่อนๆเป็นเลขรวยทางเดียวนะเลขมงคลนะ ครับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้จมูกโด่งๆครับเพื่อนๆจมูกโด่งๆไม่ได้ใช้ เพราะพระนอนกล่องมานะครับเพื่อนๆด้านล่างจะมีรอยตัดธรรมชาติ ท่านใดที่เช่าหา รูปเหมือน รุ่นแรกไม่ไหวแล้วก็ เช่ารุ่นนี้ได้ครับ ครับรุ่นนี้ ก็เก็บได้ฮะอีกหน่อยไม่แน่ฮะอีกหน่อยราคาก็คงขยับตามรุ่นหลักๆได้นะครับ อีกหน่อยนะฮะคงขยับนะฮะ เพื่อนรีบเก็บตอนนี้เลยครับราคายังไม่แรงนะครับ ครับสภาพสวยที่สำคัญคือสร้างน้อยฮะสร้างแค่สองเนื้อเองนะครับ อองค์นี้ผมเปิดให้นะฮะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ก็แบ่งปันให้สมาชิกช่องไว้บูชานะครับ ก็เพื่อนๆไม่ต้องดราม่านะครับเพราะว่าผมก็โดนบวกมาเยอะเหมือนกันนะครับ โดนบวกมาเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆฮะ หนึ่งหกแปดสามครับเพื่อนเพื่อนๆท่านใดชอบก็แคปรูปมาได้เลยครับ เพื่อนท่านใดคิดว่าแพงก็ผ่านก่อนได้นะครับนะผ่านก่อนได้เลยครับ เพราะหลักหลักพันนี่หายากแล้วครับรูปหล่อรูปเหมือนปั๊มเนี่ย ครับ สภาพนี้ก็ ในกลุ่มสายตรงก็ สามพัน กว่าแล้วครับเนี่ย สภาพนี้ในกลุ่มก็ สามพัน กว่าเลยนะครับ เอาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่สองนะครับนะฮะ เหมือนกันเลยครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยรุ่นบารมีเก้าสามมหาเศรษฐีนะครับ นะฮะ นะฮะ รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะครับวัดเพชรบุรี สุรินทร์ ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะ แท้เดิมดูแบบนี้เลยครับแท้เดิมเนี่ย แท้เดิมเนี่ยเพื่อนดูดูนะแท้แท้เดิมนะ เพื่อนดูแบบนี้เลยแท้เดิมเนี่ยเนี่ยรอยสกอตเทปนะ นี่ฮะ รอยสกอตเทปเดิมๆเนี่ยรอยสกอตเทปเดิมๆคาถาหลวงปู่นะฮะคาถาหลวงปู่ นี่แท้จะกล่องแล้วครับแท้จะกล่องแล้วครับเพื่อนๆนี่ฮะ ก็ซีลเดิมๆจากวัดนะขออนุญาตไม่แกะนะครับ อยากให้ลูกค้าได้เป็นแบบอยากให้ลูกค้าได้ได้อย่างนี้เลยฮะ ผมอยากให้ลูกค้าได้แบบนี้เลยครับเนี่ยไม่แกะฮะอยากอยากให้ลูกค้าได้เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ องค์นี้ก็ จมูกโด่งๆสวยงาม นะฮะ นี่ครับคมๆเลยเลี่ยมทองขึ้นคอนี่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆเลี่ยมทองขึ้นคอนี่ไม่อายใครเลยนะครับเนี่ย ฮะก็จะมีรอยตัดนะรอยฟันตัดเหมือนกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ นี่รอยตัดเหมือนกันนะฮะ รอยตะไบรอยตัดรอยฟันนะเนี่ยฟันเป็นร่องๆแบบนี้รอยตัดนะฮะเนี่ย ก็เนี่ย ธรรมชาติเหรียญปั๊มก็จะเป็นแบบนี้รอยตัดมันเหรียญนะครับมันเหรียญ เป็นร่องๆลึกๆเป็นฟันรอยตัดนะครับ ก็จะมีปิ้นตามขอบพระเป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะ ของของของการปั๊มนะฮะเนี่ย แท้ดูง่ายสบายตาต้องมีปิ้นอย่างนี้เลยแท้เลย นะต่อโค้ดนั้นนะต่อโค้ดนะคมๆนะครับเนี่ยต้องคมๆชัดๆแบบนี้นะ องค์นี้จะเป็นเลขเนี่ยเนี่ยหนึ่งหกสามศูนย์นะครับ หนึ่งหกสามศูนย์ สวยฮะ นี่ฮะ ต้องเล่นแบบนี้นะเพื่อนๆเล่นต่อโค้ด ตอก number อย่างเงี้ยเล่นหาง่าย สบายใจเพราะว่าหนึ่งกันเก๊ได้นะครับ สอง เป็นลำดับองค์พระเนี่ยสบายใจได้รู้ว่าเป็นองค์เท่าไหร่ เล่นหาสบายใจต้องต้องเล่นแบบนี้เพื่อนๆเล่นที่มีต่อโค้ดตอก number แบบเนี้ย ชัดเจนที่สุดแล้ว ครับเนี่ย องค์นี้ก็สวยเลี่ยมทองขึ้นคอไม่อายใครนะครับ ก็ในกลุ่มก็ผมบอกแล้วในกลุ่มก็ สามพัน ขึ้นเลยครับ สายตรงก็ขายอยู่ สามพัน กว่าแล้วสายตรงนะครับ อันนี้ผมเปิดให้ลูกสมาชิกไว้ใช้บูชานะเอาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านเพื่อนๆท่านใดสนใจแคปรูปมาได้เลยครับ เอาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไป องค์นี้ก็จะเป็นพระขุนแผนนะครับเพื่อนๆเป็นพิมพ์เล็กนะครับเนี่ยกล่องเดิมๆเป็นแบบนี้เลยนะ ก็จะมีอักขระยันต์ล้อมรอบเหมือนเดิมนะเนี่ย ด้านบนเขียนว่าหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะเสาห้ารุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเนี่ย แท้เดิมแท้เดิมก็เป็นแบบนี้นะแท้เดิมเนี่ยเนี่ยแท้เดิม แท้เดิมแบบนี้เลยเนี่ย นะฮะ ก็เทปนะฮะก็เทป นี่ฮะ คาถาหลวงปู่ฮะแท้เดิมๆต้องแบบนี้เลย นะฮะแท้เดิมเดิมเนี่ยแท้เดิม ก็รุ่นนี้เขาบอกเลยเพื่อน ของแท้หายากนะครับ เพื่อนเขาบอกเลยของแท้หายาก ครับของแท้หายากของเก๊เกลื่อนสนามนะครับเพื่อนนะของเก๊เกลื่อนสนามเลย นะเนี่ยแท้ต้องเป็นแบบนี้แท้ๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยตัวนี้พิเศษเป็นเนื้อฟักทองครับเพื่อนๆเนื้อฟักทอง นะมีรายการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขึ้นใบการจัดสร้างให้ดูนะครับเพื่อนๆมีการจัดสร้างที่ชัดเจนมากนะครับ นะ ก็รุ่นนี้ สร้างแค่ห้าเนื้อนะครับเพื่อนๆมีสร้างแค่ห้าเนื้อนะ มีเนื้อดำเนื้อว่านดำนะฮะเนื้อว่านขาวเนื้อว่านแดง แล้วมีเนื้อชันหมากแล้วก็มีเนื้อฟักทองทั้งหมดมีห้าห้าเนื้อนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อฟักทองนะครับเพื่อนๆเนี่ย สวยเดิมๆ ค่ะสวยเดิมต้องเป็นแบบนี้ฮะเดิมๆต้องเป็นแบบนี้ เนี่ย ก็ผมเห็นเขาขายในช่องในช่องอื่นนะครับเพื่อนๆ ก็โอ้โหยังใหม่มากเลยฮะตะกรุดก็ใหม่มากเลยฮะแต่ไม่ได้พาดพิงนะครับเพื่อนๆ ก็มาบอกกล่าวเล่าก็มาบอกเตือนสมาชิกไว้นะครับ ก็อยากมาเตือนสมาชิกไว้นะครับก็อย่าเห็นของถูกนะครับ ก็อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับเพื่อนๆ ค่ะ เพราะว่าของเก๊เกลื่อนเลยครับตอนนี้ตามช่องต่างๆฮะ ของเก๊เกลื่อนเลยฮะ ครับ แท้ต้องดูแบบนี้นะครับเพื่อนเนี่ยเนี่ย ฟักทองอ่ะผิวพรรณท่านนี่ก็จะไม่เรียบนะฮะ เป็นคล้ายๆเป็นคล้ายๆสิวผุดขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเป็นคล้ายผิวคล้ายๆสิวผุดขึ้นมาตามเนื้อพระเนี่ย เนี่ย ผุดขึ้นมาเองธรรมชาติเนี่ยผุดขึ้นมาเนี่ยผิวท่านจะไม่เรียบนะฮะ ผิวท่านจะไม่เรียบนะผิวเป็นมะระเนี่ยผุดขึ้นมาเนื้อว่านนี่ผุดขึ้นมา นี่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาแบบนี้เลย ที่ผมเห็นเขาขายในกลุ่มในช่องก็จะเป็น เนื้อเนื้อผงล้วนเรียบๆนะไม่ใช่นะดังนั้นวางเลยครับไม่ดังนั้นถอยห่างได้เลยครับ แบบนั้นถอยห่างได้เลยครับเพื่อนๆแท้ๆต้องเป็นผิวมะระแบบนี้นะฮะผิวแบบนี้เลยขรุขระขรุขระแบบนี้นะ ถ้าผิวเรียบๆไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับเพื่อนต้องผิวแบบนี้เลยนะครับ ต้องไม่เรียบนะเพื่อนต้องไม่เรียบเนี่ยสังเกตดูนะ เนื้อว่านผุดขึ้นมาเนื้อว่านผุดขึ้นมาเนี่ยอ่าเนี่ยดูง่ายสบายตาเนี่ยเนื้อว่านผุดขึ้นมาขาวๆนี่ที่กำลังจะผุดขึ้นมาเนี่ยนี่ดันพระขึ้นมาเนี่ย แบบนี้เลยนะ ก็ เอาง่ายๆเลยเพื่อนดูตรงนี้นะครับเนี่ย ตะกรุดเงินเนี่ย ต้องต้องดำนะต้องดำนะเพื่อน อ่าพระอายุสิบสามปีแล้วครับเพื่อนๆต้องดำนะเพราะว่า เกิดปฏิกิริยากับอากาศนะ เป็นออกไซด์นะออกไซด์ เกิดปฏิกิริยากับอากาศ นะเกิดการออกไซด์ขึ้น เป็นสนิมเป็นคราบดำขึ้นธรรมชาติของ ของเงินนะฮะธรรมชาติของเงินสิบสามปีแล้วต้องเป็นแบบนี้นะเพื่อน ถ้าเพื่อนไปเจอใหม่ๆขาวๆอ่ะ ก็วางได้เลยครับ ไปเจอใหม่ๆขาวๆวางได้เลยครับเพื่อนๆ ฮะ การเวลาสิบกว่าปีต้องเป็นแบบนี้ฮะเนี่ย เราต้องดำๆแบบนี้เลยครับเพื่อตะกรุดเงินนะครับเนี่ย ง่ายๆเลย ครับองค์นี้จะพิเศษมากเพราะว่าฝัง ฝังโรย โรยเกศาเพื่อนๆก็ไม่ได้มีทุกองค์นะครับเพื่อนๆก็เป็นบางองค์นะ แต่องค์นี้ จะพิเศษหน่อยฮะเพราะว่าจะมีเกศาหลวงปู่ผสมด้วย เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มความเข้มขลังให้อีกเสมือนมีหลวงปู่บูชาไว้ติดตัวตลอดเวลาเลยครับเพื่อนๆ นะ ครับเพื่อนเนี่ยเนี่ย เนี่ย อันนี้จะเป็นเนี่ย ครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยที่ผมปลายปลายปากกาเนี่ยเนี่ย นี่ฮะเกษาเนี่ยเกษาเนี่ยยาวๆเลยครับเพื่อนเนี่ย ที่เห็นเนี่ยแต่ในเนื้อพระก็เยอะนะเพื่อนที่ยังไม่โผล่มาก็เยอะอยู่นะ เอาที่แค่โผล่ขึ้นมานะเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงปลายปากกาเนี่ย เป็นเกษาฮะเกษาหลวงปู่ นะนี่ฮะเพื่อนดูนะครับเนี่ย เนี่ยตรงปลายปากกาที่ผมชี้นะครับ เนี่ยเป็นปากกาเนี่ยจะเป็นเป็นเกษาหลวงปู่ฮะที่โผล่ขึ้นมานะครับ จริงๆก็ในเนื้อพระก็จะมีเยอะอยู่นะ อันนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ เพื่อนยาวๆหน่อยเนี่ยเส้นนี้ก็จะยาวๆหน่อย ครับ นี่อันนี้ก็เกษานะครับ นี่ก็เกษานะฮะแต่ว่าเป็นเกษาดำๆนี่เป็นเกษาแก้วนะฮะ เนี่ยเพื่อนดูนะครับที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเกษานะครับ ตะแคงดูนะครับเนี่ย ก็โดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศนะฮะขุนแผนท่าน ค้าขายก็ดีนะครับเหมาะกับพ่อค้าแม่ขาย นักร้องนักแสดงนักการเมืองนะครับ เพื่อเพิ่มเสน่ห์ เมตตานะฮะเหมาะมากๆเลยนะฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นเกษาฮะ เพื่อนดูด้านหลังครับเนี่ยก็ดูง่ายสบายตาเลยอะผิวผิวก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ยจะมีเนื้อว่านผุดผุดขึ้นมา จะมีเนื้อว่านผุดผุดขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ต้องไม่เรียบนะต้องไม่เรียบนะต้องผิวต้องเป็นแบบนี้นะครับสีสีท่านก็จะเป็นคล้ายๆลายลายตุ๊กแกเนี่ยเนี่ย ถ้าเรียบๆนี้วางได้เลยครับถ้าถ้าเป็นเรียบๆก็วางได้เลยนะครับเพื่อนๆ ผิวต้องมีคราบน้ำว่านผุดขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ยเสาห้า กด กดลึกๆแบบนี้นะ นี่ยันนะเมติ ยันประจำตัวหลวงปู่คมๆชัดๆนั่นจะเป็นยันนะอุณาโรมหางยาวๆแบบนี้เลย เพิ่มด้านนี้เพิ่มสุขด้านนี้เพิ่มทรัพย์ หลวงปู่หงส์ฮะหลวงปู่หงส์ฮะ นี่ครับ เป็นเนื้อฟักทองครับเพื่อนๆ โดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศนะเหมาะกับสำหรับพ่อค้าแม่ขายนักร้องนักแสดงนักการเมืองนะครับ นะฮะ ที่ผมบอกเนี่ยเนี่ยเกษา เกษาฮะ ท่านใดอยากได้เสน่ห์เมตตาแรงๆก็องค์นี้ไม่น่าพลาดนะฮะ เนี่ยอันนี้กดต้องกดคมๆลึกๆต้องกดลึกๆแบบนี้นะฮะโค้ดยัน เป็นโค้ดยันนะเนี่ยต้องกดคมลึกๆแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ย เป็นคราบน้ำว่านนะฮะ ดูง่ายสบายตาฮะ ท่านใดชอบนะก็ เปิดแบ่งปันให้นะครับองค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองขอบอกครับ ตัวจริงหายากนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ ก็อาจจะโดนเสียเงินฟรีนะครับเพื่อนๆนะ ต้องเช่าหาคนที่เขารับประกันนะครับเพื่อนๆ ต้องเช่าหาคนที่เขารับประกันให้นะครับ เพื่อนๆอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ ไม่ถูกนะครับรุ่นนี้นะฮะ เป็น rare item นะฮะอันนี้เปิด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ต่อไป ตอนนี้เป็นองค์ที่สองนะครับนะฮะ ก็แท้เดิมจากวัดเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ย นะครับสกอตเทปนะฮะเพื่อนดูสกอตเทปนะครับเพื่อนเนี่ยสกอตเทปสกอตเทปเนี่ยสกอตเทป เก่าๆเลยฮะ คาถาหลวงปู่นะ นะสกอตเทปเก่าๆเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้องค์นี้จัดว่า สุดยอด โอ้องค์นี้จัดว่าสุดยอดเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนสังเกตไหมครับเนี่ย เกศาโผล่เยอะมากเลยนะเอาแค่ที่เห็นนะครับเพื่อนๆเอาเอาแค่ที่เห็นนะครับ นี่ฮะเนี่ยเส้นยาวเลยครับเนี่ยเนี่ยเส้นยาวเลยเนี่ยเกศาเนี่ย นี่ฮะนี่นี่เนี่ยที่ฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ยฮะ นี่ฮะเนี่ยเกศาเนี่ยขาวๆเนี่ย ฮะขาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกศาเนี่ย นี่เกศาดำๆเนี่ยครับ เกศาขาวๆเนี่ยครับเนี่ย เยอะมากเลยฮะ นี่ฮะเพื่อน เกศานะครับ ท่านใดชอบเกศายาวๆนะ ก็ไม่น่าพลาดเลยครับเพื่อนๆนะฮะ ครับ นะฮะเกศาเนี่ย ที่ตรงนิ้วนิ้วมือผมเนี่ยเนี่ยเกศาเนี่ยอันนี้เส้นเกศายาวๆตรงนิ้วมือผมเนี่ยครับ โอ้แค่นี้ก็เกินคุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เกินคุ้มแล้วนะครับแค่นี้ฮะอันนี้ฮะ อันนี้ นี่ฮะอันนี้ออกสีดำๆเนี่ยดำๆฮะเนี่ย เกศาดำๆก็มีนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะเกศาดำๆเนี่ยเนี่ยปลายปากกาเนี่ยเนี่ย เนี่ยองค์นี้ก็มีนะครับ นี่ก็มีนะครับเนี่ยเนี่ย ฮะเนี่ยขาวๆเนี่ยเนี่ย เยอะๆมากครับในเนื้อพระก็ก็มีนะฮะที่ยังไม่โผล่มาอีกเยอะเลย นะองค์หลวงพ่อ คมๆชัดๆแบบนี้เลยเนี่ยเกศาเยอะมาก นะฮะสวยๆ องค์นี้จัดว่าสวยครับ จัดว่าสวยมากครับองค์นี้จัดว่าสวยนะฮะ โอ้จัดว่าสวยมากเลยเนี่ยเกศาเยอะมาก อ่า ครับนี่ฮะธรรมชาติเขาจะเป็นแบบนี้เลย ก็เนื้อว่านก็จะผุดขึ้นมาเนี่ยเนื้อว่านเนี่ย เนี่ย เป็นน้ำไขว่านผุดขึ้นมาดูง่ายนะฮะ ถ้าผิวเรียบๆนี่วางได้เลยเพื่อนๆผิวเรียบนะผิวต้องต้องเอาเป็นอย่างนี้เลยครับ ผิวขรุขระขรุขระเป็นมะละมะละแบบนี้เลย นะฮะ เพราะว่าน้ำว่านผุดขึ้นมาเนี่ยเป็นคราบขาวๆน้ำว่านผุดขึ้นมาในเนื้อพระ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยของเก๊ทำไม่ได้นะครับเนี่ยธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะอย่างเงี้ย เป็นคราบน้ำว่านขาวๆเนี่ยของเก๊ทำไม่ได้นะครับ นะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยน้ำว่านผุดขาวๆน้ำว่าน เห็นชัดๆเลยน้ำว่านทั่วองค์พระเลยเนี่ย ที่ผุดขึ้นมาเป็นคราบๆนะ เสาห้าณเมติคมๆเลยเพิ่มสุข เพิ่มทรัพย์ ยันนะ อุณารมชัดๆเลย หลวงปู่หงหลวงปู่หงคมๆดูง่ายนะครับเพื่อนๆก็นี่ฮะ เพื่อนไม่มั่นใจนะก็แคปรูปไปแห่ก่อนได้นะครับ แบบนี้เพื่อนๆแคปรูปไปแห่เลย แคปรูปไปแห่ได้เลยครับ นี่ฮะ แคปรูปไปเช็คไปแห่ก่อนนะฮะเพื่อความสบายใจนะมั่นใจค่อยมาปิดนะครับ องค์นี้สวยครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย เยอะมากเลยนะ ครับเพื่อนๆฮะ องค์นี้ถ้าไม่มีใครปิดนะฮะผมก็จะเก็บไว้เลี่ยมเลี่ยมทองขึ้นคอเลยครับเพื่อนๆเนี่ย องค์นี้ถ้าไม่มีใครปิดนะครับจะเก็บไว้เลี่ยมทองขึ้นคอเลยครับ เกศาเยอะไม่ได้มีทุกองค์นะครับ สวยสวย ของแท้หายากของเก๊เกลื่อนสนามนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเช่าหาคนที่เขารับประกันให้นะครับ ก็ ท่านจะได้ไม่เสียเงินเปล่าๆนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ท่านใดชื่นชอบเกศาเยอะๆนะสนีแรงๆแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับผมเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ไม่มีถูกนะครับนะเพื่อนๆนะอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ อ่าอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับเพราะว่า แท้ไม่มีราคาถูกนะครับไม่มีหลักร้อยนะครับเพื่อนๆอ่าอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับเพื่อนๆนะท่านจะสูญเงินเปล่าแน่นอนนะครับ เอาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ สามารถกดไปดูย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าผมลงพระไว้มากมายหลายรายการเลย ถ้าหากชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า บางท่านไม่ได้เล่นไลน์นะครับไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ก็ อี พี หน้าก็จะมีหลวงปู่หงส์มาให้เช่าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจกดกระดิ่งไว้นะครับนะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดอีกนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ